สวัสดีพ่อแม่พี่น้องของอ่าสบายสบายสไตล์แจ๋มดนะคะ ตอนนี้แจ๋มดก็ได้มาอ่า มาอ่าแวะกินกาแฟ ที่แถวริมลุ่มแม่น้ำวังยามน้ำลดนะคะอ่า ก็ให้ดูภาพบรรยากาศไปด้วยกันก่อนนะคะ หลังจากที่อ่า แจ๋มดไป ทำบุญทอดกฐินนะคะ ก็เลยแวะเวียนเอาภาพบรรยากาศ ลุ่มแม่น้ำวัง อีกด้านหนึ่งทาง ทิศเหนือนะคะ ช่วงที่บรรยากาศที่ น้ำแม่น้ำวังลดลงไปแล้ว ก็ ก็เงียบสงบนะคะ ไม่มีอะไร ก็ธรรมชาติก็กลับมาสวยงามเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวดูภาพบรรยากาศไปด้วยกันเลยนะคะ นี่นะคะคือร้านกาแฟนะคะ ริมแม่น้ำวังนะคะ บรรยากาศยามเช้านะคะ มีกาแฟสดขนมปังปิ้งนะคะ อยู่ตรงนี้ช่วงเช้าๆนะคะ ภาพบรรยากาศค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ อันนี้กาแฟชื่อร้านอะไรคะ อ่า มีร้านกาแฟคอฟฟี่คานะคะ เป็นเจ้าของอยู่กับริมน้ำวังที่นี่เป็นร้านกาแฟเล็กๆ น่ารักเลยนะคะ นี่นะคะ อ่า บรรยากาศนะคะ ริมลุ่มน้ำวังนะคะ ตรงนั้น ตรงนั้นลงไปนั่งทานกาแฟได้ไหมนะ
ได้เลยค่ะ
โอเค
ไปได้
อ่า กาแฟดำไม่ใส่น้ำตาล
ได้ค่ะ
หนึ่งแก้ว ร้อนค่ะ
ร้อนได้
จะมดสั่งกาแฟนะคะ เดี๋ยว ไปนั่งลงท่าน้ำ เป็นภาพบรรยากาศที่ ที่แบบ ว้าวค่ะ เป็นบรรยากาศที่ราบเรียบแล้ว สวยงามตามธรรมชาติเลยนะคะ นี่ค่ะ ช่วงที่สมมติถ่ายอยู่นี่เดี๋ยวลงไปข้างล่างตรงนั้นเป็น เป็นแพนะคะ ก็สั่งกาแฟมานั่งกินชิวๆก่อนนะคะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นเอ่ออีกมุมนึงนะคะ ที่แจ๋มดได้ขึ้นมานั่งอยู่บนแพที่เพื่อไว้จิบนั่งจิบกาแฟร้อนๆไปนะคะ ตอนแจ๋มดก็สั่งเป็นกาแฟดำนะคะ ไม่ใส่น้ำตาลหนึ่ง หนึ่งที่นะคะ เดี๋ยวก็น้องเขาก็จะเอามาเสิร์ฟให้นะคะ ดูก็ให้ดูภาพบรรยากาศไปด้วยกันนะคะ ตอนช่วงเช้านี่ค่ะนี่นะคะ เขาก็ล่องไปเลยนะคะ ตอนนี้เหมือนกับเขาก็ แต่ว่าไม่ต้องกลัวเขาจะไหลไปที่อื่นนะคะ เพราะว่าที่แจ๋มดมานั่งอย่างนี้เขาผูกเชือกไว้แล้ว <laughs> นี่คือเอ่อกลางลุ่มแม่น้ำวังเลยนะคะ ที่แจ๋มดมานั่งอยู่เนี่ยค่ะ ช่วงที่รอกาแฟน้องเอามาเสิร์ฟนะคะ ดูภาพบรรยากาศไปด้วยกันเลยนะคะสวยงามมากเลยค่ะพี่น้อง สวยจริงๆ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวมดให้ดูเลยค่ะ ข้างหลังโน่นนะคะ ร้านกาแฟก็จะอยู่ข้างบนโน้นนะคะ สวยจริงๆเลยค่ะ ภาพบรรยากาศเช้าๆนี่นะคะ จะมดให้ดูเลยนะคะก็มีเสื้อร่มชูชีพให้ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะตกลงไปนะคะ <laughs> นี่ค่ะชูชีพเรียบร้อย ระบบการรักษาความปลอดภัยนะคะ ดูภาพบรรยากาศไปกับเจมดเลยนะคะ ระหว่างที่รอเขาเอากาแฟมาเสิร์ฟนะคะ แล้วแต่ใครจะนั่งชิวๆอยู่ข้างบนนู่นก็ได้นะคะ แต่เจมดเลือกที่จะลงมานั่งเอาบรรยากาศข้างล่างนี้นะคะ บรรยากาศก็จะโยกเยกโยกเยกหน่อยนะคะ ตอนนี้ถ่าย YouTube อยู่นะคะ อ่าวางเลยค่ะ เสิร์ฟเลยนะคะ อ่า ฝากร้านได้นะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ นี่นะคะ กาแฟนะคะ เนี่ย น่าทานมากเลยนะ แจ๋มดจะเป็นคนที่ชอบ อ่า ดื่มกาแฟ ดำไม่ใส่น้ำตาลนะคะ นี่เป็นกาแฟสดนะคะ เสิร์ฟร้อนๆเลยนะคะ <laughs> อร่อยเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ สดชื่นเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้ตั้งใจแล้วว่าจะมาทานกาแฟที่นี่ช่วงเช้าๆเลยนะคะ อ่ะ เอฟ ซี ของเจ๊มดมาดื่มกาแฟด้วยกันนะคะ ชมบรรยากาศชิลๆไปด้วยกันเลยนะคะ เดี๋ยวเจ๊มดกินกาแฟแก้วนี้เสร็จก็ จะกลับไป เปิดร้านเหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่แวะมา ก่อนที่จะแวะมาทานกาแฟนี่เจ๊มดได้ไปทำบุญทอดกฐิน แล้วก็น้องก็ทำบุญ ร่วมจัดเป็น เป็นขนมจีบนะคะ ที่จะเป็นเดี๋ยวจะเห็นในช่องของ YouTube ที่ไปถ่ายเอา รอบแรกนั้นก็จะเป็นขนมจีบน้องเจี๊ยบน่าทานน่าอร่อยมากนะคะ ตอนนี้ก็ดื่มกาแฟไปกับเจ๊มดแล้วก็ บรรยากาศชิลๆ ลุ่มน้ำวังนี้ไปก่อนนะคะ พอดีไม่ได้เอาไม้ เซลฟี่มา ก็เลยทุลักทุเลหน่อย ก็อาจจะมีภาพไม่สวยงามหลุดออกไป ก็ขออภัย เอฟ ซี ของแจ๋มดด้วยนะคะ ขมแบบ กลมกล่อมมากๆเลยนะคะ ระหว่างที่นั่งจิบกาแฟอยู่นี่ก็ แจ๋มดเห็นปลานะคะ กระโดดขึ้น จุ๊บจุ๊บจุ๊บมาเป็นบางครั้งเลยนะคะ ได้ยินเสียงไหมคะ นู่นค่ะ ที่มีน้ำแตกกระจายอยู่ตรง หัว หัวแพตรงนู้นนะคะ ปลาเขากระโดดนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้แจ๋มดก็ ดื่มกาแฟ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็ แจ๋มดก็เอาความสุขมาฝากให้ เอฟ ซี แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ และเป็นกำลังใจให้แจ๋มดด้วยนะคะ เสร็จจากภารกิจการ ค้าขายอะไรแล้วแจ๋มดก็บอกให้สัญญาว่าเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆ แล้วก็ ภาพที่สวยๆงามๆมาให้ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของแจ๋มดได้ดูกันอีกนะคะ ตอนนี้แจ๋มดก็จะขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ